โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะฮะที่เข้ามาดูคลิปนี้ฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะ FIFA Barbor Channel ครับก็ตอนนี้มันเป็นกระแสนักเตะ Limited ครับกำลังจะเข้าไทยนะฮะ <laughs> มันไม่ได้กำลังจะเข้าครับแต่คือประเทศไทยนะกำลังปรับให้เป็นเหมือนเกาหลีนะฮะก็คือเปลี่ยนนักเตะตัวเก่าๆครับให้มันเป็น Limited นะฮะเหตุผลที่มันเป็น Limited เนี่ยก็เพราะว่าเป็นเหตุผลทางด้านลิขสิทธิ์นะฮะของทาง FIFA ครับก็เลยทำให้นักเตะปีเก่าๆครับไอ้พวกสตาร์ดังๆต่างๆนะฮะโดนเด้งออกจากเกมหมดเลยนะฮะโดนเด้งในที่นี้คือก็ไม่ได้หายไปจากเกมครับแต่คือมันไม่สามารถเปิดได้อีกต่อไปนะฮะ อย่างในอนาคตครับ FIFA ครับมีแพ็ค ศูนย์หก ยู มาอย่างงี้ฮะก็อาจจะไม่มีตัวดังๆนะฮะก็จะหายไปจากเกมครับก็เดี๋ยวมาดูนะว่าวันนี้ผมจะแนะนำวิธีในการดูว่าดูว่าตัวนั้นเป็น Limited ยังไงแล้วก็ควรจะเช็คราคานักเตะ Limited แบบยังไงฮะควรจะเอาทำยังไงถึงจะเก็งราคาได้หรืออะไรอย่างงี้นะควรซื้อตัวไหนเก็บก็เดี๋ยวมาดูกันครับในคลิปนี้นะจะบอกให้หมดเลย
Surprise, motherfucker.
เริ่มจากอันดับแรกครับให้เพื่อนๆนะฮะเข้ามาเว็บ FIFA Addict dot com ครับเว็บนี้คือเว็บที่ดีที่สุดในสามโลกนะฮะสำหรับสาย FIFA Online สามครับควรจะรู้จักเอาไว้นะผมเห็นน้องๆหลายคนมากนะฮะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่แบบไม่รู้จักเว็บ FIFA Addict ครับผมก็งงนะเขาไม่รู้จักได้ยังไงนะแต่ก็คือถ้ายังไม่รู้ครับรีบเข้ามาโดยด่วนเลยนะฮะเว็บนี้ข้อมูลแน่นมากแล้วพอเข้ามาเว็บนี้นะฮะก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาตรงนี้ครับแล้วมาที่ Limited Players สองพันสิบหก Roster ทู เอ็น ดี เนี่ยนะฮะก็กดเข้าไปเลยครับโป๊ะอ่ากดเข้าไปแล้วเจอหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับหน้าตานี้ก็คือนักเตะที่เป็น Limited Edition นั่นเองนะฮะ นักเตะตัวไหนจะเป็น Limited เนี่ยในนี้จะบอกคุณทุกอย่างเลยนะก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าอิบาครับมันจะเป็น Limited ไหมนะพิมพ์เข้าไปเลย อิบราผมพิมพ์แค่อิบาพอนะฮะพิมพ์แค่ส่วนหนึ่งมันก็คัดชื่อมาให้แล้วนะ นี่ฮะสลาตันนะฮะอิบราฮิโมวิชโดนหมดทุกปีครับยันสิบหก อี ซี เลยนะแต่ปีสิบหกกับ World Best จะไม่โดนนะสำหรับสลาตันนะครับ เท่ากับว่าไอ้นักเตะสลาตันปีพวกนี้นะฮะจะไม่สามารถเปิดเพิ่มได้ในเกมนะฮะหลังจากที่มันอัปเดต patch ต่อไปนะก็ถ้าใครเป็นแฟนพระเจ้านะฮะชอบพระเจ้าปีไหนที่ไม่ใช่สิบหกเนี่ยก็รีบไปซื้อเก็บไว้เพราะอนาคตเนี่ยไม่ได้แพงขึ้นแน่ๆนะ โดยเฉพาะสลาตันเนี่ยมันเป็นนักเตะที่มีความนิยมในการซื้อสูงนะฮะแล้วก็ การเล่นจริงเนี่ยมันใช้ดีมากๆนะผมเชื่อว่าราคาจะต้องแพงขึ้นมากๆเลยครับก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่านักเตะตัวนั้นติดติด limited ไหมหรือว่าเป็นไหมก็ พิมพ์ชื่อหาตรงนี้ได้เลยนะฮะส่วนวิธีที่สองครับที่ผมจะพูดถึงก็คือหายังไงครับว่าตัวไหนควรจะซื้อเก็บนะฮะนี่ฮะผมแนะนำเลยให้เพื่อนเข้ามาที่เว็บ FIFA Addict แล้วใช่ไหมกดที่ ศูนย์หก ยู สิบ ยู ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี อะไรพวกนี้นะปีสี่สี่ครับแล้วก็ สิบ ดับเบิลยู ซี อะไรพวกนี้นะฮะเราเพื่อนๆก็กดค้นหาไปครับพอกดค้นหาไปใช่ไหมฮะมันจะคัดนักเตะขึ้นมาปุ๊บให้เพื่อนดูตัวเลขตรงนี้ครับเห็นธงเซิร์ฟเวอร์เกาหลีไหมเอ้ยเห็นธงชาติเกาหลีไหม แล้วก็ข้างหลังเนี่ยคือราคาครับ ราคาในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเองนะฮะ ให้เพื่อนใช้ราคาของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับ อ้างอิงได้เลยนะ ยกตัวอย่างเช่นชาบี้ครับ นี่ฮะ ชาบี้ สิบ ยู นะ ราคาที่เกาหลี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เอ็ม ครับ เดี๋ยวมาดูราคาในไทยกันนะ เพราะตอนนี้ราคาในไทยมันก็เป็นราคาของนักเตะ limited แล้วนะฮะ นี่ฮะ ชาบี้ครับ หนึ่งร้อย เอ็ม นะฮะ โอ้โห แทบจะไม่ได้ต่างกับเกาหลีเท่าไหร่เลยนะ ก็คือ หนึ่งร้อย เอ็ม ขึ้นครับ อย่างชาบี้นะ มันเป็นนักเตะที่เล่นในเกม FIFA หนึ่งร้อยสาม ได้แบบไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะฮะ เพราะมันโตเล็กใช่ไหม ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแพงครับ แต่พอเป็น limited เท่านั้นนะฮะ จะชาบี้ปีไหนก็ตามแบบแม่งแพงชิบหายวายป่วงหมดเลยนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห ยันปีศักราชลากเหง้าครับ โอ้โห นี่ฮะ ปีเก่าๆแพงหมด โอ้ นี่ฮะ โอ้โห ศูนย์เก้านะฮะ ยี่สิบหก เอ็ม ครับ แพงไปได้ยังไงนะ ก็นั่นแหละฮะ ให้เพื่อนนะมาเลื่อนดูเลยครับ อย่างชาบี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมนี่ฮะ โคเซ่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เอ็ม นะฮะ ซึ่งตอนนี้ราคาของโคเซ่มันไม่ใช่ราคาที่เป็น limited เลยนะฮะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นตามเกาหลีแน่ๆครับ แต่อาจจะถูกกว่าหรือแพงกว่าก็ได้นะ แต่ขึ้นแน่ๆครับจาก สามสิบสอง เอ็ม เนี่ยผมว่ามันไม่อยู่แค่นี้นะ พอในอนาคตนักเตะมันเริ่มเอาไปตีบวกแตก คนปล่อยขายมาเยอะเดี๋ยวมันก็แพงขึ้นนะฮะ ก็อาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่า ตอนนี้นักเตะมันล้นตลาดนะฮะ เดี๋ยวคนก็ทยอยขายกันจนมันเหลือน้อยเมื่อไหร่เท่านั้นแหละฮะ มันจะแพงขึ้นเป็นทวีคูณนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นโรนัลดินโญ่ครับ เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามันจะไม่แพงขึ้น ทางนั้นที่มันเป็น limited นะ แต่พอเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าครับ แม่งแพงชิบหายเลยนะ นี่ฮะ ศูนย์หก โรนัลดินโญ่นะ ผมเคยใช้บวกสามครับ ราคาแค่ สิบสาม เอ็ม เท่านั้นนะ และตอนนั้นคือปรับเป็น limited แล้วนะ เป็น limited ช่วงแรกๆครับ ซึ่งปัจจุบันนะเวลาผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะ ก็ขึ้นมาเป็นตัวละ ห้าสิบเก้า เอ็ม ครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสายเก็บดองนักเตะดองเค็มนะฮะ ก็แนะนำว่าให้ไปดองพวกตัวพวกนี้แหละฮะ เก็บไว้นะ ส่วนวิธีดูว่าจะตัวไหนจะดีตัวไหนจะแพงเนี่ย ก็คือให้ดูราคาเกาหลีเนี่ยฮะ ถ้ามัน ร้อย เอ็ม เนี่ย ห้าสิบ หกสิบ เอ็ม เนี่ย อย่างเนี้ย สองร้อย เอ็ม ครับ ก็ซื้อเก็บไว้นะ ส่วนตัว แปด เอ็ม สิบแปด เอ็ม อะไรเงี้ยไม่ต้องครับ เพราะมันน่าจะไม่เป็น limited นะ เดอะเขาอย่างเงี้ยซื้อเก็บไว้ได้เลยนะ โรนัลดินโญ่เนี่ยฮะ ราคาพอๆกับเซิร์ฟไทยเลยนะ ก็แนะนำว่าให้ดูราคาของเกาหลีอ้างอิงไปนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็พูดถึง limited ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็น่าจะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะ ไปนั่งส่องนักเตะ limited ได้ครับว่าตัวไหนควรจะซื้อเก็บไว้ ตัวไหนจะเป็น limited หรือว่าอะไรยังไงนะ ก็วางแผนการเงินกันให้ดีๆนะฮะ เพราะไม่งั้นอาจจะเจ๊งกระบงได้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าราคาขึ้นทุกตัวแน่นอนครับที่เป็น limited นะ แต่คือ จะขึ้นช้าขึ้นเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่านักเตะมันจะหมดตลาดเร็วขนาดไหนนะ ยิ่งถ้ามันเหลือน้อยตัวเข้าน้อยตัวเข้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็แพงเองฮะ ซึ่งบางตัวจะต้องใช้เวลานานหรือบางตัวจะแพงขึ้นในทันทีก็ต้องรอดูในอนาคตนะ วันนี้ก็มาแนะนำได้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะว่าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกมาได้ครับ ส่วนใครที่รู้ข้อมูลนี้อยู่แล้วก็ข้ามไปเลยครับเพราะว่าอันนี้ผมมาแนะนำสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ก็จะได้เป็นแนวทางใหม่ๆกันไปครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never.